กินโปรตีนไม่ถึงสักทีแล้วจะทำยังไงดี โอเค ก่อนอื่นนะครับ ตั้งสติ <laughs> ตั้งสติก่อนนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่าสำหรับใครหลายๆคนที่เป็นกังวลว่าเอ้ยเราว่าเราก็ดูแลเรื่องอาหารการกินดีนะ แต่ปัญหาอย่างหนึ่งเลยอ่ะที่มันเป็นปัญหาใหญ่ของเราคือ เรากินโปรตีนไม่ถึง ซึ่งผมบอกไปแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนไม่ถึงเรื่องของการปั้นหุ่นหรือแม้กระทั่งการเสริมสร้างหรือดูแลกล้ามเนื้อเราก็คงทำไม่ได้นะครับ เพราะมันคือแหล่งวัตถุดิบที่ กล้ามเนื้อต้องการที่สุดแล้วนะครับในเรื่องของการบำรุงรักษาและในเรื่องของการเสริมสร้างด้วย และในเรื่องของการที่เราจำเป็นที่ต้องเอาไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของระบบเผาผลาญด้วยโอเคไหมครับดังนั้นถ้าเรารู้ตัวว่าเรากินไม่ถึงอ่ะมาเนี้ยตั้งสติก่อนแล้วค่อยๆดูครับว่าเราจะสามารถหาจากแหล่งไหนได้บ้าง อย่างเช่นการที่เราไปกินอ่ะเข้าร้านอาหารตามสั่ง สมมตินะครับเราอาจจะมีโมเมนต์ว่าเราสั่งข้าวกะเพราหมูสับอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วเราก็เพ่งดูในจานโอ้โห กับข้าวร้านนี้เขาให้เราค่อนข้างน้อยนะ อะไรอย่างเงี้ยข้าวค่อนข้างเยอะอ่ะผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าข้าวเยอะเราแบ่งข้าวไปกินมื้ออื่นเพื่อที่เราจะไม่รับแป้งเกิน แต่กับข้าวที่เป็นกะเพราหมูสับอุ้ยมันน้อยมากเลยอ่ะเราก็หาอย่างอื่นมาเพิ่มสิเช่นอ่ะเราอาจจะเข้าร้านสะดวกซื้อไข่ต้มอย่างเงี้ยครับ สัก2ฟองไปไหมหรือถ้าไม่งั้นจะสั่งเขาขอไข่ดาวสักฟองไข่เจียวอีกสักฟองแล้วก็อาจจะเอาไข่ต้มไปด้วยอีกสักฟองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเพราะว่าสมมติว่าข้าวกะเพราหมูสับเนี่ยสมมติเขาให้มาโปรตีนก็น่าจะอยู่ประมาณ 10-15 กรัมถ้าเราเพิ่มไข่ไปอีก2ฟองเนี่ยซึ่งอ่ะ2ฟองรวมกันก็ประมาณ10กว่ากรัมแล้วนะครับซึ่งมันก็โอเคแล้วนะสำหรับอาหารมื้อหนึ่งหรือถ้าไม่งั้นอ่ะก็กินข้าวกะเพราไป พอเสร็จปั๊บเราหาอย่างอื่นกินไหมอย่างเช่นเป็นนมไฮโปรตีนก็ได้อย่างเนี้ยที่ผมกินอยู่โอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามนะก็คือกินอาหารปกติพอเดินจากร้านอาหารตามสั่งเราแทนที่เราจะไปกินแบบพวกน้ำผลไม้ปั่นชานมไข่มุกอ่ะเราก็กินแบบพวกเป็นนมไฮโปรตีนก็ได้นี่มันก็จะได้โปรตีนถึงเหมือนกันยิ่งตอนนี้มีรสชาเขียวด้วยนะอันนี้รสใหม่ <laughs> บอกเลยอร่อยมากนะครับนะแล้วถ้าไม่งั้นอ่ะอีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำก็คืออ่ะอาจจะเป็นแบบพวกอย่างนี้ก็ได้ครับตามร้านสะดวกซื้อผมก็เห็นเขาก็ขายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ อะไรเอ่ยไส้กรอกอกไก่พริกไทยดำอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมาดูเนี่ยโอ้โหโปรตีนเขาสูงมากเลยนะก็20 กรัมและที่สำคัญก็คือแคลอรี่ต่ำมากที่ผมเอาให้ดูเนี่ยแคลอรี่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินหมดเลยนะครับและค่อนข้างไปทางคลีนแต่รสชาติอร่อยมากๆนะครับแถมให้อีกเมนูหนึ่งแล้วกันก็คือถ้าสมมติอันนี้จะเป็นเมนูส่วนตัวนะที่ช่วงเวลารีบๆก็จะเป็นนมฮูเร่นะครับเพราะว่าโปรตีนมันสูงลิ่วเลยนะเนี่ยขั้นต่ำก็31 กรัมแล้วผมก็จะกินคู่กับกล้วยสักลูกหนึ่งเป็นมื้ออาหารของผมอีกมื้อแต่อันนี้คือจะกินเวลารีบๆนะครับเนี่ยเห็นป่ะแหล่งโปรตีนมันมีเยอะมากที่ผมเอามาให้ดูนี่ก็คือสูงลิ่วหมดเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับเรื่องแคลอรี่ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอาตัวเลือกอย่างเงี้ยครับเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเราได้และถ้าเกิดว่าเราจัดสรรปันส่วนดีๆเรื่องการกินโปรตีนให้ถึงก็ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้และลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ